สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนเนาะจ้าเนาะมื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วจ้ากับแก้วใจพาแซบจ้า มื้อนี้แก้วสิพาสุผู้สุคนมากินนี่เลยเนาะจ้าเนาะ ตำตีนไก่ จ้ามื้อนี้ ตีนไก่ก็มีแต่ตีนใหญ่ๆจ้าพี่น้องเป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บมาจ้าพี่น้องอย่าเว้าหลายยายห่างเนาะจ้าเนาะมากินกันเลยจ้าแซ่บแซ่บซิมแล้วจ้า คำแรก ซดน้ำซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ น้ำก็หลายหลายโอ้น้ำลายแตกจ้าเว้าไปก็น้ำลายแตก แซ่บ แซ่บจ้ะ อือแซ่บอีหลีจ้ะแซ่บแซ่บ มา หยุมกันเลยเนาะจ้ะเนาะ กินไก่ ตีนใหญ่ๆจ้ะ อืม แซ่บมาก อืม อืม มันทำยังไงนะพี่น้องเนาะ มันแย่มันยังแซ่บ อืมแล้วน่าแซ่บอ่ะ มื้อนี้แก้วก็อยู่กลางตลาดนัดคือเก่าแล้วเด้อพี่น้อง แซ่บแซ่บจ้ะ ผักเขาก็มี มีถั่วลันเตาจ้า มะเขือเกี้ย อืมแกงจ้ะ กินกับ อืมแซ่บแห้งพี่น้อง ไม่ต้องเว้าหลายเนาะจ้ะมื้อนี้เนาะ เว้าหลายหลายคลิปยาวจ้ะ นำมาโหลดมื้อนี้กินเอากินเอา ตั้งใจกินคักๆแน่ๆ อืม ของน้ำ ของน้ำก็มีจ้ะ แซ่บผม คนน้ำอีกเนาะพี่น้องเนาะ ชื่นใจจะไม่แห้ง เท่านี้ไง ตีนเดียวก็เต็มปากแล้วพี่น้องเนาะ นำมันสองแล้วจ้ะ แซ่บจ้ะ แซ่บแบบพี่น้อง มาแต่ก็มากินกัน เสียเจ้ากับหวานจ้ะ หิวข้าวพี่น้องมึง หิวข้าวแห้งกัน บ่เว้าหลายเว้าหลายบ่ได้หิวข้าว <laughs> มาจ้ะต้องมากินกัน ผักเฮาก็หลายๆ กินบ่สุภาพจังไดก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ มาจ้ะ คำใหญ่ๆจังซี่โลดเนาะ แบบ ตีนไก่โลนึงจ้ะเนี่ย ตำผู้เดียวกินผู้เดียวแซ่บนี่เราจ้ะ นึกแต่ว่าแกถึงกินหมูบ้าง ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บทั้งแซ่บจ้ะ แซ่บอีหลี อืม ครับพี่น้องเอ้ย ตีนไก่ก็กรอบดีดีจ้ะ อืม แซ่บจ้ะ นาว ตอนมังนาวจ้ะ อืม สุดยอดผม ผมแซ่บจ้ะ ข้าวมันไงก่อนพี่น้องเนาะมันยังแซ่บ อืมนัวนัวอีหลีจ้ะ สดน้ำเนาะจ้ะเนาะ อืมชื่นใจ อืม ชอบอ่ะครับ ครับครับ อืม กินไก่ไหม เอาก็มึนแถเนาะจ้ะเนาะ มันสองเลยเนาะจ้ะเนาะ อืม อืมแซ่บคักพี่น้อง อืมถ้าบางอย่างว่ามันก็สิกินหมดอีหลีติพี่น้องเอ้ย กินไก่โลนึงจ้ะมื้อนี้ แซ่บ แซ่บอีหลีจ้ะ เผ็ดทั้งแซ่บทั้งแซ่บจ้ะพี่น้อง อืม คัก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  กินไก่โลหนึ่งกินผู้เดียวหมดเกลี้ยงมิลลิม ครับ เยี่ยมแซ่บมาก มาเด้อจ้ะเด้อมากินน้ำกัน เผ็ด บักพริกหอบหนึ่งพี่น้องเอ้ยมึง หมดแล้วจ้ะ หมดอีหลีมื้อ เดี๋ยวแคบหมูหน่อยนึงให้เหมือนกันพี่น้องเนาะ เบิดอีหลีจ้าอุ้ยเก่งมื้อนี้หมดกินหมดเลยจ้ะ เดี๋ยวผักสลัดคำหนึ่งกินมันหมดซะเนาะพี่น้องเนาะผักกระเทิน จงไว้เห็นอหย่างเนาะผักกระเทิน แซ่บอีหลีจ้ะอืม โดนกินเชียว แซ่บอีหลีพี่น้อง จ้ามื้อนี้แก้วก็ กิน หมดเกลี้ยงเลยเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวตั้งแต่ตอนมังตอนมังนาวแล้วจ้ะอิ่มพอดีพี่น้อง บ่แม่นอิ่มพอดีดอกจ้ะ เลยอิ่มพุ่นละตีนไก่โลนึงเนาะจ้ะเนาะเล็บมือนางโลนึง กินละผู้เดียว หมดเกลี้ยงมิลินจ้ะ มื้อนี้แก้วกะ อิ่มแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะ อิ่มคัก จังไดกะแก้วมื้อนี้แก้วกะสิลาพี่ลาน้องไปเท่านี้ก่อนเด้อจ้ะเด้อจังไดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แก้วนำเด้อจ้ะช่อง YouTube น้องใหม่แก้วใจพาแซ่บจังไดก็อย่าลืมนะจ้ะเด้อ มื้อนี้ก็เท่านี้ละจ้าสวัสดีจ้าบ๊ายบาย